ประวัติความเป็นมาของหลวงพ่อพรพุทธสโร วัดดอนเมือง สำหรับหลวงพ่อพรหรือที่ใครหลายคนมักจะเรียกกันว่าหลวงปู่พรนั้นเดิมทีท่านเป็นชาวอำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ท่านเกิดในช่วงปี ศ. 2412 ในวันที่ 6 เมษายน บิดาของท่านชื่อนายแจ้งเจริญดีและมารดาของท่านชื่อนางสุนเจริญดีต่อมาในช่วงปี ศ. 2444 ท่านก็ได้เข้าอุปสมบทเป็นพระภิกษุในวัดในจังหวัดนนทบุรี ต่อมาเนื่องจากท่านเป็นพระบุ๊กกิ้งคลาสและมีจริยวัตรอันงดงามมีความประพฤติปฏิบัติเป็นที่น่าเลื่อมใสของเราชาวบ้านญาติโยมและพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดกรุงเทพอย่างมาก และต่อมาท่านก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาสแห่งวัดดอนเมือง ในช่วงปี ศ. 2460 และท่านเป็นเจ้าอาวาสดอนเมืององค์แรก หลวงพ่อพรถือเป็นพระนักพัฒนาและท่านได้ทำการบูรณปฏิสังขรณ์วัดให้มีความเจริญ รุ่งเรืองและดูใหม่อยู่เสมอ เป็นที่เคารพศรัทธาของเหล่าบรรดาลูกศิษย์ลูกหาเมื่อครั้งที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นั้น ท่านได้สร้างพระและวัตถุมงคลเอาไว้อย่างมากมายจนเมื่อถึงปี ศ. 2484 ท่านก็ได้มรณภาพด้วยสิริอายุ 72 ปีและครองพรรษาได้ถึง 40 พรรษา ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้นนับเป็นเรื่องเศร้าสำหรับเราบรรดาลูกศิษย์ลูกหาและพุทธศาสนิกชนที่เลื่อมใสในหลวงพ่อพรอย่างมาก แต่ในปัจจุบันก็ยังคงมีผู้ที่เคารพศรัทธาและระลึกถึงท่านอยู่มิเสื่อมคลายอีกทั้งวัตถุมงคลที่ท่านได้เคยสร้างไว้นั้น กลายเป็นวัตถุล้ำค่าเป็นของหายากที่เราบรรดานักสะสมต่างใฝ่หาและต่างอยากได้มีไว้ในบูชาครอบครองอย่างมาก โดยเฉพาะเหรียญรุ่นแรกที่เราจะมากล่าวถึงกันในครั้งนี้ ประวัติของเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อพรวัดดอนเมือง สำหรับเหรียญปั๊มรูปเหมือนรุ่นแรกของหลวงพ่อพรนั้นจุดประสงค์ในการสร้างก็เพื่อนำมามอบให้กับผู้ที่มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคเงินปัจจัยในการสร้างพระอุโบสถซึ่งถูกสร้างขึ้นในช่วงประมาณปีพ.ศ. ศาลา 2460 ไปจนถึงปี ศ. 2465 และมีการเล่าต่อๆกันมาว่าเหรียญรุ่นนี้คือเหรียญรุ่นเดียวที่หลวงพ่อพรท่านได้ทำการสร้าง นอกจากนี้ยังมีคำร่ำลือทางด้านพุทธคุณ ว่าสูงมากมีความโดดเด่นทั้งเรื่องเมตตามหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัยรวมทั้งหากใครได้มีไว้ในครอบครองบูชาก็จะมีโชคลาภและทำมาค้าขายขึ้นจึงทำให้ผู้ที่ครอบครองนั้นค่อนข้างมีความหวงแหนอย่างมากและมันก็กลายเป็นของหาดูได้ยากและมีราคาที่ค่อนข้างสูง พุทธลักษณะของเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อพรวัดดอนเมือง เราจะสามารถเห็นได้ไงว่าเป็นเหรียญรูปทรงไข่มีขอบที่เรียบและมีการร่องไว้รอบขอบ ในส่วนหัวของเหรียญนั้นมีลักษณะเป็นหัวเชื่อม สำหรับคล้องสร้อยตรงกลางเหรียญนั้นเป็นรูปองค์พระที่อยู่ในปางนั่งสมาธินั่งอยู่บนฐาน ทางด้านซ้ายและทางด้านขวาเป็นรูปพญานาคที่เราจะสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนว่าหัวของพญานาคนั้นตั้งอยู่บริเวณกลางขององค์พระอย่างชัดเจนทั้งสองด้านลวดลายในพญานาคมีความอ่อนช้อยสวยงามมีความเป็นศิลปะไทย ในส่วนของหน้าพระนั้นเราจะเห็นได้ถึงเส้นที่ระบุรูปตารูปจมูกและรูปปากขององค์พระได้อย่างชัดเจน รวมไปถึงมองเห็นจีวรและผ้า สังฆาติซึ่งเป็นเช่นที่ระบุเอาไว้อย่างชัดเจน อีกทั้งยังมีการระบุเป็นอักขระเอาไว้ภายใต้ของฐานที่องค์พระนั่งสมาธิอยู่ให้เห็นได้อย่างชัดเจนด้วยเช่นกัน ความเรียบซึ่งเป็นเหรียญที่ค่อนข้างใหม่แต่มีลวดลายที่บ่งบอกถึงความเป็นศิลปะไทย เป็นเหรียญรูปเหมือนที่ค่อนข้างมีความสมบูรณ์และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอย่างมาก เคยมีเรื่องเล่าถึงประสบการณ์สำหรับการห้อยเหรียญพระหลวงพ่อพรนี้ตั้งแต่ครั้งเมื่อสมัยที่มีสงครามอินโดจีนเกิดขึ้นใครที่ได้ห้อยเหรียญนี้ก็มักจะรอดจากกลับระเบิดกันมาแทบทั้งนั้นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้เราบรรดาทหารและผู้ที่ทำงานรับใช้ชาติมักนิยมเหรียญของหลวงพ่อพรเนื่องจากรอดตายกันกลับมาทุกคนอ พุทธคุณ ค่อนข้างเป็นที่เลื่องลือทางด้านแคล้วคลาดปลอดภัยเชื่อกันว่าหากใครได้มีไว้ในบูชาครอบครองและอาราธนาขึ้นคอก็มักจะ แคล้วคลาดปลอดภัยจากสนามรบรอดตายกันกลับมาทุกรายอีกทั้งยังมีความเชื่อกันอีกว่าหากใครได้นำไปห้อยคอและทำมาค้าขายก็จะ ค้าขายขึ้นปลอดภัยจากโจรผู้ร้ายและที่สำคัญคือเชื่อกันว่าผู้เป็นเจ้าของหรือมีไว้ในครอบ ครองบูชาจะมีโชคมีลาภและมีสิ่งดีๆเข้ามาใน ชีวิตจึงห้ามไม่ได้เลยหากใครมีแล้วจะหวงแหน เนื่องจากเป็นเหรียญพระเครื่องล้ำค่าที่สมควรต่อการหวงแหนอย่างมาก ซึ่งในปัจจุบันบริเวณวัดดอนเมืองก็ยังคงมีวัตถุมงคลล้ำค่าอื่นๆให้เราบรรดาผู้นิยมสะสมได้เช่าและอาราธนาไปไว้ในครอบครองเช่นกัน